เติบได้
แม่นบ่ บอกว่าน โอ้ยมึงมาหอดกันจังมึง
ไหนเลยครับพี่
ฮะฮะ
มาขึ้นนี่
หอดมาขึ้นนี่บ่ ไหน
ไม่ถึงนะพี่ไปนะพี่ โอ้ยไม่ยังอะไรอย่างนี้ ขี่อยู่ขี่อยู่พี่ขี่อยู่
มึงหนาเขาเลย
โอ้ยหมอกพอกนาพอกนา
เห็นที่บอกกล้องเห็นชัดบ่ครับ มาหอดโดนแล้วบ่น้องล่ะ
หอดมาขึ้นตีสอง
ตีสอง
ครับ
ตีสอง
สวัสดีพี่สบายดีป่ะครับผม
สบายดี
ครับผมครับ
โอ้ย เออฝากออกมาฝากออกมามีแนวสิคุยเนี่ย
ลูกพี่เห็นมันมึงเขาจะเข้าฉากในมือต่อกันนี่
อะไรกันนะ
มีฉากในต่อมือ
มีจากหลายจากอยู่ มีจากหลายจากอยู่ให้มึงแลนตำกล้องมึงเอาน่ะ
ผมว่าเขาจะคุยกันดีกว่าว่าลูกพี่
เออจังคุยกัน
เพราะว่าเราเชื่อว่ามันจะเน่าเราลูกพี่ ขี่ก้อนขี่ก้อนโอ้ยก็ขี่กันมาถามกันเนาะ ขี่ก้อนขี่ก้อน
เซียงเบลครับมันเป็นตลกเท่าโดยธรรมชาติครับ มันสุดยอดดีเลยเซียงเบลเพิ่งเดินทางมาหอดเมื่อคืนมาสั่น ว่าลูกพี่ผมหอดอยู่หลังบ้านเสียปุก็เลยมาทำได้ครับฝากติดตามผลงานของพวกผมนะครับเด้อนะครับมวลซืนคือเกาโฮเซล
สวัสดีครับลูกพี่
ถือไม่นะเออ
โอ้ยไก่ไก่ มาแต่เมืองเลยผมมาจากเมืองเลยพุ่นนะว่ามาเมื่อวานนี้ไปไฮตักลูกพี่
เออ
ไปเจอ FC อยู่ไฮตัก
เออ
บ้านไฮตักอำเภอภูเรือ
เออ
ลุงแม้ม
ลุงแม้ม
โอ้ยเป็นคนขี้ไอ้แต่ว่าใส่เหล้าข้าวด้วยกันเมื่อวานขืนก้อนนี่เมาเหล้าข้าวเหยียบเหรียญออกล็อก บัดช่องควัดเล่นขี้เมื่อบ้านกับบ่ได้ ไปย่ามกันไฮตักลูกพี่ไปไฮตากเด้อ
เออ เออ
โอ้ยลูกพี่ตั้งสีเลย
อยู่ใส่
ทะเลภูเขาบ้านไฮตากตำบลลาดข้างอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
จังหวัดเลยบ่
โอ้ยประทับใจได้ที่จะไปที่แรกผมก็ไปผมก็ล็อกเลี้ยวผมสิได้เลี้ยวเลี้ยวเบิ้ง
แถวหุ่นมี FCI บ่
กระเจ้าของนั่นแหละเจฟซี่ไอหัน
บ่
ที่แรกคุยกันไปที่แรกว่า
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับทันเตียคนเบิงอยู่
ลุงแหม่มครับลุงแหม่มลุงแหม่ม
ลุงหยังกันนะ
ลุงแหม่ม
ลุงแบมสวัสดีครับขอบคุณหลายนะครับมีโอกาสผมใส่บักอ้วนนี่พาไปนะครับเออ
ไปครับ ไปไฮตักเอฟซีไอแตกครบๆเลย
แมนบ่
สุดยอดเลยพี่เข้าไปถ่ายหนังอยู่บนจักรชาได้ปะเอาบรรยากาศก่อนผู้สาวรีวิวโอ้โห
แมนคือ เอ
แบบ
อเดี๋ยวโตติดต่อสถานที่ไปไหนเด้อ
ได้ครับผมกระท่อมา
ทีมงานเฮาไปเที่ยวกันพอดี
ครับ ว่าเรากระท่อมาเมื่อไรสิขึ้นมาอีกวะนะเดี๋ยว
แต่ขันบอกถึงกันทีมงานเฮาเคลื่อนทัพออกจากอุบลมันสิฮอดจังหวัดเลยง่ายบ่ล่ะมันสิบ่แวะเมาแต่อำนาจเจริญ
กะชีเวะ อำนาจยโสธรนี่เดี๋ยว
อำนาจยโสมุกดาหารสกล
ใส่เวลาไปกลับเดือนหนึ่งเฮ้า ไปกับอาทิตย์หนึ่งมากอาทิตย์หนึ่งเด้ก็จะกินแล้วต้นมองเด้
ครับ
ลูกพี่สบายดีป่ะครับผม
สบายดีน่ารักครับ
ครับผม
เสียดายมันกินบ่ขี่เออกูเห็นมึงขี่แล้วแต่เป็นอันน้องกูว่า
ครับผม นี่อันมาแทแรกนะขี้แทแรกนี่ขี้ไล่จนขี้แต่ตอดแตกตอดแตกนะขอตัวไปน้องคนกินเขาอยู่พี่น้องนะลูกพี่
เออ
พาไปตรวจตั้งมือตั้งแต่ไป
ไปเดี๋ยวกูพาบุกตะวันแดง
โอ้
เออไปตะวันแดงอุบล เออเดี๋ยวพ่อเอ้ย
ย หลังไป ถ้าหลังก็หลังหลัง โอ้ยลืมหลังพี่ลืมหลัง
บอกไฟอีกเนี่ยจังหรอบบอกไฟอีกจังหรอบ
พี่น้องแบงแฟนครับฐานจากบ้านสีฐานอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรพร้อมขึ้นสู่ฐานแล้ว3 2 1
อุ้ย ไม่เยี่ยมลำ
จำรีบเลย
ลิบเลยจำลิบเลย
ครับผมโอ้เกือบตัวแตกบางนี่ เอาพี่บักสถิตไปใช่นี่
บอกจ้าที่
คือได้ครับว่าถมดินถมหยังซื้อง้อซื้อข้วยบ่
แม่
เฮ้ย
ไปหน้าไปหน้า
มันสิบ่สีง้ออย่างบ่ลูกพี่ให้ได้พันดีพันอาจารย์ปองไปเสื้อง้อพี่พันสุดยอดเลย
แม่เนาะ
ครับผมเซียงเพ้วเมาเราได้คลิปพี่น้องเจอกันเร็วนี่
เออ
มาแล้วครับมาหาลูกพี่ครับเมื่อคำสั่งจากผู้บัญชาการคำสั่งเซียงเพ้วพร้อมท้ายหนังเลยปุ๊บมาจักมังเลยประมาณยุบ600 กิโลฮะนะ
เออ
จวดครับพี่น้องครับนี่คือนาทีครับ
เออ ประมาณเขาห่มเลยมึงพากูยืนตากแดดอยู่
ลูกพี่เมื่อใดจะส่งไปน้องสลายเนี่ยครับผมกวนแห้งเลยเนี่ย
อะไรนะ
เมื่อใดจะส่งไปน้องสลายครับ
กูว่ามึงต้องไปแลนไปออกกำลังกายเอาสินะ
ครับ
ขันภายในเดือนหนึ่งนะลดได้จะขา10 โลเนี่ยมึงอยากได้ยังบอกลูกพี่เลย
โอ้ยหันรถหัวที่โลกกันตายว่าดีข่อยเบาหวานขึ้นว่าดี มันยั่งเราลูกพี่ ตายตายตายว่าตายกระเป๋ามันตายว่าตายกระเป๋าโหลดเด้อพี่เพลงผมเด้อเพลงผมเด้
แม่เนาะ
อย่าลืมเด้
เออจัดไปเออ
ซ่องพี่ว่าพร้อมพี่พร้อมแล้วพร้อมแล้วเหลือแต่เฮ็ดดนตรี
เออ เออ
จวดเท่า ครับผม เป็นอย่างน้อเสียวมึงคือมานั่งไห้ก็ย้อนว่าเฮาเสียใจน้ำตาจึงไหลออกมายาวๆเสียใจเรื่องหยังบอกเขาได้บอกขอฟังเรื่องราวก็ย้อนว่าผู้สาวเฮาไปมีผู้เบาเฮาเลยอ่อนแอตายแน่บักฮามึงคือเป็นบ้าน้ำเขาแท้ถ้าเขาบอกหักบอกแค่กะเศร้าถ้าแม่กูเงืดมึงหลายบ่ได้ดอกบ่ผู้หญิงคนนี้เอาหักแปะตายกะสั่นอื่นที่จ้องวัดให้มึงมาปลอบใจหรือมาซ้ำเติม
เฮ้ยมาทานดี
เข้าๆแต่ว่าอย่าลืมแสดงอาการพี่น้องครับ MV เพลงดีสุดยอดมากได้นักแสดงจากทีมงานปัญญาโลกบักจอบและทีมงานพร้อมกับทุกท่านพี่น้องครับฝากพี่น้องครับอย่าลืมครับ11นี้ปล่อยแน่นอน9โมงเช้าฮอด6โมงแรงหาได้แสนวิวจวดตะวันแดงอุบลราชธานี ช่วงสัญญาเลยช่วงสัญญา
สุดยอดสุดยอด
จัดปัง
สุดยอด
มานี่บังดูห่วย มาบอกกับพี่น้องกันนี่
เออ
นี่อาชาคู่บารมีครับยังตอกความ
นี่ไอ้นี่ยังตอกนะยังตอกนะ
ครับ อันนี้ยังปองครับผม
นี่ยังตอกกกแต้นะครับนี่
ครับบอกพี่น้อง ครับ
กกแต้นะครับหน้าหางกกแต้เนี่ย
ครับผม
เลยท้อนลงมา
โอ้ยเบิดเครื่องขวดลงนี่
ก็เบิดเต็มขวดแล้วครับ
แม่
ครับผมโอ้
เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมกินเขา
ต้องใส่ นี่กินปะกะ
กำลังกินก้อยหอยครับ
โอ้ก้อยหอยบ่
โอ้ย
แม่ครับ
เฮ็ดสูลูกพี่กินนะ
ครับได้ครับ
โอเคพวกบักเช่นบักแท่นไม่ใช่ปะ
ข้างใส่หำ
ไปอุบลอ๋อ
ผู้บน ครับผม
ไปอุบลนะครับ
ครับ
มวยมากเลยคุณ
มาหรือไปล่ะ
ทีมงานครับทีมงานยังตอกครับยังน่ารักเหมือนเดิม
เอฟซีอันนี้เคยประสานตา
บักเช่น
โอ้ยหอยโอ้ยหอยมาใส่เหนียว
บักหอยจูบ
โอ้มาทานมาทาน
ตำบักฮุงบักหอย
โอ้แก้วแก้วแก้ว
มาทานดีครับ
ครับผมพี่น้องครับ
ผู้ใดเอาบักหอยมาเช่น
หอยมาแต่ใส่นะ
ฮะ
สู่ปลาครับทีมงานสู่
ทีมงานสรุปอ๋อ
อันนี้มันเป็นหอย
หอยน้องเขาเลยเป็นบ่นี่
อันนี้มันเป็นหอยเชื่อเลยดิอันเป็นหอยโข่งเหลือง
อ๋อหอยหน้าแซ่บเด้หอยแนวนี้แซ่บ
หอยหน้าหอยหน้า สกลนครไม่มีแล้วนะดับหมดแล้ว
หอยแบบนี้แซ่บแซ่บ
ครับผมพี่น้องครับมากินครับผมหลังจากเขาขี่แล้วเขามากินข้าวครับผม <laughs> โอ้
เรียบร้อย
ติดหมอยขู่เบิดหรอ มาครับพี่น้องครับมากินข้าวครับผม ก็มีตำมัก
นี่น้อง เช่นจังครับน้องฮักนะครับนิสัยดีน่ารักมากๆนะครับร่วมงานกันมาตั้งแต่จวด
ครับผม
EP แรกเลยตั้งแต่ตัวอย่างหมดครับ2
ครับผม
ปีกว่า3 ปีแล้วครับเนี่ยก็ยังหักแพงกันเหมือนเดิมทีมงานอยู่ครบมากันครบนะครับเหมือนเดิมครับ
ลูกพี่
เสียงเพียว
มาเด้ลูกพี่บอกมาเราต้องมาครับผม
เห็นมากวนละกูละโอ้ยเมาแล้วเว้ย
เตรียมห้าโลดใช่ไหมมาเตรียมห้าเลย
ขึ้นอีกแล้ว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 จำลิฟจำลิฟ
อันควรอยู่ใส่ควรอยู่ใส่
โอ้
จำลิฟจำลิฟ
ย ผมดูดิเก็บขวนกับผมเสียดายกับผม
จำลิฟ
ยังสามเลย
ครับผมไปพอกันนะพี่น้องนะ
เอาควรอันเมตี
จอดจัด จอดจัดฟังเบิ่มกัน
ครับสุดท้ายนี้นะครับเนาะสำหรับทุกท่านที่เขามารับชมคลิปนี้นะครับขอทุกท่านพบเจอในความสุขกายสุขใจรอยยิ้มที่สร้างให้ก็หวังเพียงเพื่อให้ทุกท่านมีรอยยิ้มมีความสุขนะครับคลิปนี้ให้ทุกท่านมีรอยยิ้มมีความสุขครับจากทีมงานจอนนี่มือปราบนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องเชนน้อง เซียงเพียวปองและก็ทีมงานยังทอกและน้องๆของเซียงเพียวที่เดินทางมาจากสกลนครนะครับ
ครับ ครับผม
ดีครับต้องแซ่ได้ก่อนครับ
ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่ความสุขนะครับร่ำรวยเงินทองเซียงเพียวเบาล่าเนี่ย
พี่น้องครับความสุขสวัสดีไม่ใช่ความเจ็บอย่าขยมีจงมีแก่พี่น้องวันเฮาครับเดินทางลงเรือไปนลงไตไปวันก็ตามสร้างปลอดภัยจาก การเดินทางนะครับคุณท่านโชคดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งครับแป้งไม่ปั่นให้พอแต่ยาวๆๆเด้อพี่น้อง <laughs>
จวดพี่น้องจวดสวัสดีครับ
สบายดีเจ้าให้ตากแหลนเด้อผู้เรือคณะไปเที่ยวเด้อ